ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อยครับ
มาแล้ว
มาแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมรายการของเราและอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับเรียกว่านาทีทอง
นาทีทองแล้ว
สองวันสุดท้ายแล้วสำหรับครัวคุณต๋อย
ยกทัพวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับเจอกันที่เซ็นทรัลพระรามสองลานลิฟต์แก้วชั้นหนึ่งครับ
ยก
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังมากมายอาหารคาวหวานเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับผมบอกเลยที่สำคัญห้ามพลาดครับครัวคุณต๋อย Selected
อย่าพลาดเด็ดขาดเจอกันอีกสองวันนี้เท่านั้นนะฮะ
ครับ
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
มันเป็นความสุขจริงที่ได้เจอถามจริงเวลาคุณเจอคนแล้วมาเขาขอถ่ายรูปถามจริงคุณโอเคไหม
มีความสุขมากครับ
ผมเห็นคุณทำท่าทำทางแบบชนิดแบบกระดิกกระดีมากเลย
มีความสุขมากกับการที่เราไปพบปะแฟนๆของเราโดยเฉพาะครัวคุณต๋อย
เออ อืม
ต้องบอกว่าจากรุ่นสู่รุ่นนะ
อุ้ยตายแล้ว
จากบางทีเด็กเล็กๆก็มาขอถ่ายรูป
ใช่
เออเออ
จนวัยสาววัยกลางคนจนเป็นปู่เป็นย่าคนก็อ่ะแฟนคลับอาเยอะ
ใช่
ถูกไหม
แล้วที่มาขอถ่ายรูปกับผมไม่ผมพยุงเขาเขาก็พยุงผม มีอยู่สองอย่างครับมีอยู่สองอย่างนะครับมีอยู่สองอย่าง
โอ้ยแล้วเขามาบอกผมว่าแบบหล่อมากอะไรเงี้ยผมก็โอเคอะหลักฐานมันทนโทษอะ
เวลาเขาฝากบอกเขาหมายเขาฝากบอกผมด้วยครับไม่ใช่คุณนะฮะแต่ยังไงก็ตามนะครับเรามีความสุขกันที่นั่นอย่างแน่นอนเพราะว่าความอร่อยเรายืนยันการันตีวันนี้และวันพรุ่งนี้ที่
อ๋อเหรอครับไม่ได้หมาย ผมคนเดียว เซ็นทรัลพระรามสองลานลิฟต์แก้วชั้นหนึ่งครับเจอกันนะ
อย่าพลาดเด็ดขาด
ครับ
ครับผมและวันนี้ก็พลาดไม่ได้ท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าคนรุ่นผมอ่ะเงี้ยผมพูดตรงๆไม่อายใครเลยจริงๆสมัยก่อนเวลาถามว่าไปเที่ยวไหนอะ work สุดเลยนะหรือว่าวิดีใจกันทั้งครอบครัวดีใจกันทั้งตระกูลฮะมีอยู่สองที่ครับ
ที่ไหนครับ
บางแสนกับพัทยา
แล้วก็
อ่าใช่
ถ้าบอกไปบางแสนก็ต้องไปพัทยาไปพัทยาก็ต้องมาบางแสนยังไงหนีไม่พ้นฮะเมื่อประมาณ ห้าหกสิบ ปีที่แล้วนะครับนี่พูดได้เลยว่า ห้าหกสิบปีที่แล้ว
โห
แล้วมันมีร้านอยู่ร้านหนึ่งท่านผู้ชมร้านนี้ถ้าเกิดท่านไปพัทยาแล้วท่านไม่ไปแล้วไม่ไปสมัยนู้นเลยนะและติดต่อจนมาถึงสมัยนี้
โอ้โห ครับ
เพราะมันกี่ปีแล้ว
ห้าสิบ ห้าสิบเจ็ดปีโดยประมาณ
ห้าสิบเจ็ดปีแล้วถ้าท่านไปพัทยาแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ร้านนางนวลพัทยาจังหวัดชลบุรีครับร้านหาง่ายครับอยู่บริเวณถนน Walking Street พัทยาใต้ร้านติดริมทะเลเลยครับหรือจะปักหมุดตามชื่อร้านนี่ก็จะเจอเลยนะครับย้อนกลับไปเกือบจะหกสิบปีแล้วนะครับปัจจุบันนี้ก็ห้าสิบเจ็ดปีแล้วร้านนางนวลครับได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นรุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้มีบุคคลที่มีชื่อเสียงทั้งในและก็ต่างประเทศมาทานอาหารกันมากเพราะที่ร้านนี้นะครับโดดเด่นในเรื่องของรสชาติความสดของอาหารทะเลนะครับพร้อมกับบริการที่เรียกว่าลูกค้าทุกระดับล้วนประทับใจครับขาดไม่ได้ก็คือบรรยากาศริมทะเลที่ติดตราตรึงใจซึ่งทางร้านเนี่ยยังคงรักษาไว้อย่างดีครับที่นี่นะครับมีเมนูให้เลือกเยอะครับทั้งข้าวผัดปูแกงส้มไข่ปลาเรียวเซียวข้าวอบสับปะรด กั้งอบชีส ปลาทอดแปดเซียน แกงปูใบชะพลู แต่ถ้ามาร้านนี้นะครับ ไม่กินกุ้งมังกรอบเนย ถือว่าผิด เคล็ดลับนะครับ เมนูนี้นะฮะจะต้องใช้ King Lobster เป็นกุ้งมังกรสดๆ จากทะเลฝั่งอันดามัน เนื้อจะแน่นหวานแล้วก็เด้ง เขาจะหั่นชิ้นพอดีคำเลยนะครับ ผัดกับเนยแล้วก็หอมใหญ่ใส่ไวน์ขาว ตามด้วยครีมแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทย จากนั้นก็ตักทั้งหมดเนี่ยครับใส่เข้าไปในตัวกุ้งมังกร โรยชีสให้ทั่วครับ แล้วก็เอาเข้าเตาอบนะครับ พอได้กลิ่นหอมๆ ก็นำมาเสิร์ฟคู่กับข้าวผัดเนยกระเทียม จานนี้ครับรับรองไม่ผิดหวังเลย ร้านนางนวลพัทยาจังหวัดชลบุรี ตรงบริเวณ Walking Street นะครับ เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ บ่ายสองถึงห้าทุ่ม เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดบ่ายโมงถึงห้าทุ่ม แต่วันนี้มาเปิดในรายการเราเลยครับ
โอ้โหนี่เลยครับ
แล้วมาเต็มนะฮะจัดเต็มแบบอลังการงานสร้างแบบนี้ เจ้าของร้านมาเองครับผมนั่งอยู่นี่อยู่ในสตูครับผมสวัสดี
อ่าสวัสดี
นี่เลยครับ
ครับ
ครับ
นี่นะครับเป็นผู้จัดการร้านค้าของเรา
ผู้จัดการร้านครับผู้จัดการ
การร้าน
นะครับขอบคุณมากแล้วก็เชฟนะครับมากันสองท่านและที่น่ารักมากท่านผู้ชมที่เห็นกุ้งอยู่อย่างเงี้ยขนาดนี้ที่ท่านผู้ชมไม่ใช่เอามาจากพัทยานะครับทำสดๆที่นี่
ร้านผู้จัดการร้าน ข้างหน้านี้เลยอ่ะ
ทำข้างหน้าของเราสตูเพราะว่าหน้าสตูเราเรามีที่ทำอยู่
มีที่
ใช่ครับ
นะครับเรามีที่ทำเรามีครัวอยู่ว่าเงี้ย
ทำอยู่ ใช่ครับ
ทำสดๆท่านผู้ชมสมัยก่อนเนี่ยถ้าไปพัทยา มันเป็นความฝันเลยนะถ้ามีโอกาสได้ไปนั่งนั่งร้านนางนวล
นางนวล
แต่สมัยก่อนไม่มีทางจองได้เลยนะครับ
คนเยอะมากด้วย
เวลาการจองนี่มันเข้าคิวจองเลยนะผมเชื่อผู้จัดการที่อยู่เนี่ยนะก็คงอยู่ไม่ถึงห้าสิบเจ็ดปีไม่เท่ากับรุ่นที่ผมไปนะฮะ
โอ้โห
ผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะน้องเขาหน้าตายังดูเด็กๆถูกป่ะใช่ไหมแต่ผมเนี่ยไปตั้งแต่คุณยังเป็น เบบีอยู่เลย
ตอนนั้นมัน feel เป็นยังไงอะเพราะไม่ไม่มี walking street
feel คือ feel คือร้านนี้คือร้านในฝันว่างั้นดีกว่าใครจะไปร้านนี้ได้จริงๆต้องแบบสุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆแต่พอโลกมันเปลี่ยนไปไงท่านผู้ชมนางนวลปรับตัวฮะปรับอาหารให้เข้ากับคนได้มากขึ้นได้
เออ อืม
ได้หลากหลายขึ้นและอาหารของนางนวลก็เป็นอาหารที่ สุดยอดอะตามสไตล์ของนางนวลเพราะนั้นกล้าพูดว่าถ้าเกิดไปพัทยาท่านอย่าพลาดนะฮะสังเกตไหมว่าเขาร้านเก่าแก่โบราณขนาดไหนเขาเปิดเนี่ยบ่ายสองนะท่านผู้ชมถึงห้าทุ่ม
ใช่ ใช่ครับ
เขาไม่ขายเขาไม่ได้ขายแบบชนิดว่าเฮ้ย เอออะไรเขาเรียกอะไรทั้งวันนะไม่ใช่นะ
ขายทั้งวันเขาไม่ได้ขายเขาขายเฉพาะช่วงเย็น
วันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับเปลี่ยนมาเปิดเป็นบ่ายโมงนะฮะจนถึงห้าทุ่มไม่ได้ขายเที่ยงนะฮะ ร้านนี้เป็นอย่างนั้นจริงถ้าท่านไปลองสักครั้งไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ
ก็ปรับตัว ครับ
ผมต้อง ขออนุญาต
นี่นี่นี่อันนี้กุ้งมังกรอบชีส
ผมไอ้ไอ้ตรงนี้ผมเข้าใจนะครับนี่ดูดิดูดิครับนี่ฮะ นี่เนื้อ
ผมถามผมถามที่ร้านว่าพี่เวลาไปเราจอดรถตรงไหนก็จอดรถตรงแหลมบาลีไฮได้เลยนะฮะเวลาใครเป็นแฟนๆของนางนวล
จง จริงๆจริงๆไปจอดรถที่จอดรถได้เลยครับ คุณคุณไม่น่าไปถามเขาเลยนะครับอายเขาเปล่าๆ
ครับผม ครับผมผมอยากรู้เพราะว่าบางทีเราไปเราไปเจอจังหวะ Walking Street เปิดครับเป็นไงกุ้งมังกร
หนูยอดมากยอดจริงๆ
เก่ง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 
อร่อยจริงทั้งนั้น
ละมุนมาก
มันเลยทำให้
ไข่ปลาไข่ปลาไข่ปลา
ผ่าน เพราะไข่ปลาเรียวเซียวเนี่ยนะ มัน
เม็ดดีมากเลยอ่ะ
มันต้องอร่อยนะหนูมันไม่อร่อยมันมันหนูเอ้ยไม่อยากพูดนะหนู
อืม อืม โอ้โห ตัวน้ำ น้ำแกงเขาก็ดึบบึบบับเลยอร่อยมาก
เอาพูดตรงๆนะหนู อย่าโกรธกันนะ ฉันเอากลับนะฉันไม่ให้เธอนะ เธอไม่ต้องมานั่งมองนะ ฉันเอากลับอร่อยจริงๆท่านผู้ชมผมฝากนางนวลไว้ในใจด้วยและที่ฝาก
อร่อยมาก
ครับ
แน่นอนวันนี้พรุ่งนี้แล้วครัวคุณต๋อย
ยกทัพครับเจอกันที่เซ็นทรัลพระรามสองนะครับ
อร่อย
ลานลิฟต์แก้วชั้นหนึ่งนะครับเราเจอกันครับ ร้านเด็ดร้านดังร้านอร่อยของเราไปหมดเลยอยู่นั่นหมดแล้วครับตอนนี้
ไม่อร่อยไม่ได้ออกครัวคุณต๋อยครับพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ
อีหมี่เป๋าฮื้อจักรพรรดิครับ มันแตกต่างจริงท่านผู้ชม
สำหรับเมนูนี้นะอร่อยมากอร่อยมาก
ครับคุณครับ
คือโอ้โหอร่อยมาก
เส้นอร่อยมาก
ผมว่าท่านไม่มีคำว่าผิดหวัง
หอยไม่มั่นใจ
อะไรอ่ะ
หอยเป่าฮื้อ
อ๋อไม่มั่น ครัวคุณต๋อย